Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอปก็มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ กระทรวงการคลังเคาะจ่ายเยียวยา ห้าพัน บาทเพิ่มในกลุ่มอาชีพตกหล่น ใครได้รับสิทธิ์รอรับเงินควบ หนึ่งหมื่น บาท เริ่มจ่าย ห้า พฤษภาคมนี้ จากกรณีที่รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่อยู่นอกระบบประกันสังคม โดยให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม และจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ซึ่งก็มีทั้งผู้ที่ผ่านเกณฑ์และไม่ผ่าน ตอนนี้เว็บไซต์ได้ปิดการรับลงทะเบียนแล้ว แต่ก็ยังคงเปิดเว็บไซต์ให้มีการตรวจสอบสถานะ หรือขอยกเลิกการลงทะเบียนอยู่ ล่าสุด กระทรวงการคลังผุดจ่ายเยียวยาให้กับกลุ่มอาชีพที่ตกหล่น นายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลัง เผยหลังการประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือคณะกรรมการเยียวยาปลัดสิบกระทรวงว่า ที่ประชุมเห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือเพิ่มเติมผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในกลุ่มเปราะบาง กลุ่มคนที่ตกหล่น กลุ่มเครือข่ายทางวัฒนธรรม และกลุ่มบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และกีฬา ให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องกลับไปทำตัวเลขมานำเสนอกลางเดือนพฤษภาคม ในส่วนของกลุ่มเปราะบาง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.เสนอแนวทางช่วยเหลือ สิบสาม ล้านคน วงเงิน สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ทั้งเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และคนไร้บ้าน ส่วนกลุ่มเก็บตกที่จะไม่ได้รับการช่วยเหลือคือ กลุ่มข้าราชการบำนาญได้รับเงินเดือนจากรัฐบาล ขายของออนไลน์ และพนักงานวิสาหกิจ รวมถึงกลุ่มที่ไม่ได้ประกอบอาชีพและนักศึกษาจบใหม่ เพราะขณะนี้มีตำแหน่งรับรองงานกว่า หนึ่งแสน ตำแหน่ง และกลุ่มตกหล่นเครือข่ายทางวัฒนธรรม เช่น ลิเก ลำตัด กระทรวงวัฒนธรรมจะไปรวบรวมมา รวมถึงบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬา อาทิ นักกีฬา นักมวยในสองกลุ่มนี้ อาจจะได้รับการช่วยเหลือกับอาชีพอิสระเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน ต้องดูว่าได้รับความช่วยเหลือจากการลงทะเบียนหรือยัง ถ้ายังกระทรวงการคลังพร้อมจ่ายให้เพิ่ม กลุ่มผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์จำนวน สิบจุดหก ล้านคนนั้นแบ่งเป็นอยู่ในระบบผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จำนวน เก้าแสนสองหมื่น คน เกษตรกร หก ล้านคน นักเรียนและนักศึกษา เจ็ดแสน คน และกลุ่มค้าขายออนไลน์ สี่แสน คน ซึ่งในกลุ่มนักเรียนและนักศึกษาหากทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วยก็สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้ ส่วนกลุ่มที่เป็นร้านค้าขนาดเล็กแต่ถูกระบุว่าเป็นผู้ประกอบการก็ยื่นขอทบทวนสิทธิ์เข้ามาและจะคืนสิทธิ์ให้ในภายหลัง ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ได้รับแจ้งว่าได้รับสิทธิ์แล้วจะได้รับเงินเยียวยาพร้อมกัน สอง เดือนคือ รอบเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท โดยจะเริ่มโอนเงินเยียวยาให้ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าคุณชอบวิดีโอชุดนี้ก็กดไลค์กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีมีสาระก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตาม สวัสดีค่ะ